ใครที่หารถเล็กๆประหยัดน้ำมันแนะนำคันนี้เลยค่ะ Nissan March หนึ่งจุดสอง E ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ สภาพสวยมากๆเลยค่ะนะคะ สีเงางามทั้งคันเลยค่ะ ใครที่ต้องการประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้เป็นรถเล็กๆ สามารถขับไปต่างจังหวัดได้ในกรุงเทพได้นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เท่านั้นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะสภาพนะคะ ให้ดูรอบๆคันค่ะ ภายในนะคะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สวยมากๆเลยค่ะนะคะ หุ้มมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยนะคะ นั่งสบาย คอนโซลสวยไม่มีรอยแตกและรอยขีดข่วนนะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่ะ เบาะหลังนะคะก็สภาพสวยมากๆค่ะ ไม่มีรอยขาดเลยนะคะ ใครที่หารถสภาพดีๆ ไมล์แท้แนะนำเลยค่ะ มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่เคยแกะเลยนะคะ หน้าหลังเดิมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำและจมน้ำค่ะ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยค่ะ นี่ค่ะน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยแกะเลย สภาพสวยมากๆค่ะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่เหมือนป้ายแดงเลยค่ะ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คันนี้นะคะ ใครหาอยู่ราคาพิเศษนะคะ เพียง สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ